สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Patch Talk ในช่วงต้นเดือนนะครับ ในวันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ แต่จะเป็นการย้ำเตือนให้เพื่อนๆนะครับ ได้ทราบกันว่าในอัปเดตครั้งหน้าๆต่อไปเนี่ย ทีมงานมีการวางแผนอะไรบ้างนะครับ โอเคนะ อ่ะ มานั่งฟังกัน เรื่องที่ หนึ่ง ระบบ Infestation แบบใหม่ จะเป็นการเปิดโอกาสให้ซอมบี้นะครับ สามารถรวมฝูงและมาโจมตี Outpost หรือว่าบ้านของเราก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ สองอย่างนะ ในการอัปเดตต่อไปนะครับ เรื่องที่ สอง ต่อมาครับ Black Plague Heart อย่างที่ทราบกันดีว่าทางช่องของเรานะครับได้ทำไปแล้วในเรื่องนี้ โดยผมนะครับบอกว่า Black Plague Heart เนี่ยมันมีคำสั่งเขียนกำกับว่า Story Arc นะครับ หรือ Mission เนื้อเรื่อง อ่า เนื้อเรื่องนะครับ และในปัจจุบันเนี่ยทดสอบมาแล้วก็พบว่ามันไม่ได้ทนกว่าเดิมนะ ไม่ได้มีของเพิ่มขึ้นด้วย รวมถึงจำนวนซอมบี้ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นด้วยครับ ยังคงเท่าเดิม แต่ก็ไม่แน่ว่าในอนาคตนะครับ การมาของ Black Plague Heart เนี่ยอาจจะมาเป็นบอสตัวใหม่ก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะกากเหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นการ buff ซอมบี้รอบข้างหรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับ อันนี้คือต้องรอดูเหมือนกัน มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องของระบบ Boon และ Bane มันคืออะไรใช่ไหมครับ ไอ้คำว่า Boon เนี่ย ผมจะขอแทนด้วยคำว่า Card Leader ละกัน Boon และ Card Leader นะครับ คือสิ่งเดียวกัน ไม่น่าจะงงกันเนาะ จากไฟล์ล่าสุดนะครับ ในตัว beta เนี่ย ผมเห็นว่าทีมงานนะครับ อาจจะมีการเพิ่ม buff ให้กับ Card Leader ด้วย ในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ามี สี่ หัวข้อด้วยกัน ข้อแรกคือ accuracy ข้อที่ สอง ammo production ข้อที่ สาม character sneak และสุดท้ายครับ character speed โดยทีมงานนะครับมีการเขียนเพิ่มเติมด้วยว่ามันสามารถ stack กันได้นะครับ ก็ไม่แน่ว่าตัวละครอาจจะ sneak ได้ไวขึ้น ความเร็วเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ความแม่นยำในการยิงปืนเพิ่มขึ้นด้วยไหม หรือแม้จะเป็นการผลิตกระสุนนะครับ ก็อาจจะได้มากยิ่งขึ้นด้วย พอเป็นแบบนี้เนี่ยผมก็เลยมานั่งคิดเล่นๆนะครับว่า หัวหน้าคนไหนเขาจะได้ buff อะไรกันไป Sheriff เนี่ยน่าจะได้ accuracy ความแม่นยำ Warlord น่าจะได้ ammo production ส่วน Trader กับ Builder เนี่ยดูไม่ออกว่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็น Sneak หรือว่า Speed ดี ดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ <laughs> อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ Leader ก็ได้นะ ก็ไม่แน่นะครับ แต่เพื่อนๆคิดเห็นไงบ้างก็สามารถพิมพ์กันได้นะครับในคอมเมนต์นะ มาอีกฝั่งหนึ่งครับก็คือเรื่องของ Bane เราเนี่ยเวลาเล่นนะครับเรามี buff ตลอดก็คือของการ Leader ใช่ไหม Bane เนี่ยคือระบบ debuff นะครับที่จะมาด้วย มันน่าจะต้องเกี่ยวข้องกับ Black Plague Heart แน่นอน จากล่าสุดนะครับที่ทางผมเช็คมาเนี่ยใน beta นะ มันสามารถเกิดได้มากกว่า หนึ่ง ที่ด้วยกัน ความเห็นผมนะผมมองว่ามันน่าจะเป็น debuff ที่ส่งผลต่อตัวละคร เมื่อเราเอาตัวละครเนี่ยเข้าสู่โซนของ Black Plague Heart อาจจะมีการติด debuff โดนหักลบเลือดก็ได้ เหนื่อยง่ายขึ้น เล่นยากขึ้นก็ไม่รู้สิครับ อาจจะใช่ก็ได้นะ หรือบางทีอาจจะไม่ใช่การ debuff ก็ได้ แต่จะมาเป็นการเพิ่ม spawn rate ของพวกซอมบี้ Freak Feral Bloater Juggernaut และก็ Screamer นะครับ สี่ตัวพอดีก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Patch Talk ในช่วงต้นเดือนนะ เดี๋ยวทางผมจะมาอัปเดตข่าวสารอยู่เสมอนะครับ ขอบอกก่อนลาแล้วกันนะครับว่าอัปเดต สามสิบเอ็ด นะครับ ไม่รู้ว่ามาวันไหน ไม่รู้ว่ามาวันไหน นี่ย้ำไว้นะ <laughs> ไม่รู้นะ เพราะว่าทีมงานยังคงพัฒนากันอยู่นะครับ อันนี้คือเป็นแค่ฟีเจอร์ในตัว beta เฉยๆ เพราะงั้นรอไม่รู้จริงๆ ไปเจอกันนะครับในคลิปหน้า สวัสดีครับ